ปกครองจับโอเกะผิดกฎหมาย ใช้เด็กหญิงล่อใจชายหื่น กอดจูบลูบคลำได้ คนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ทราบบ้างหรือ จังหวัดเชียงราย สนองนโยบายจัดระเบียบสังคมของมทหนึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติการเชียงรายฟ้าใสชายทุ่ง สั่งการฝ่ายปกครองจังหวัดเชียงราย และฝ่ายปกครองอำเภอพาน บุกจับคาราโอเกะ ปราบปรามการค้ามนุษย์ อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี พบเป็นสถานประกอบการร้าน ชื่อร้านสบายใจชายทุ่งคาราโอเกะ มีพฤติการกระทำผิดกฎหมายในเรื่องตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาตและเปิดจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนด และยินยอมให้แสวงหาประโยชน์ทางเพศในรูปแบบอื่น กับพนักงานของตนซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ในลักษณะให้มีการกอดจูบลูบคลำล้วงควักได้ โดยแบ่งผลประโยชน์ค่านั่งดริงก์ให้กับทางร้านอันเข้าข่ายความผิดฐานค้ามนุษย์ งานนี้ฝ่ายปกครองลุยเดี่ยว ตำรวจท้องที่สืบโรงพักสืบจังหวัดไม่รู้บ้างหรือครับ ปล่อยเขาตัดหน้าหน่วยงานของท่านได้อย่างไรกัน เดี๋ยวจะถูกเด้งเอานะครับ วันนี้ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา หนึ่งนาฬิกา ภายใต้การอำนวยการของนายพุทธิพงศ์ สิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายสรัญยูมีทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายวุฒิกรคำมา นายอำเภอพาน ได้สั่งการให้นายกองรบกระทุ่มนัดป้องกันจังหวัดเชียงราย ผู้ช่วยป้องกันจังหวัดเชียงราย และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเชียงรายที่หนึ่ง ร่วมกับนายบุญเกิดนาราช ปลัดอำเภอ หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอพาน และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอพานที่ สิบเอ็ด เข้าร่วมตรวจสอบจับกุมสถานประกอบการร้านสบายใจชายทุ่งคาราโอเกะตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด บ้านเก่า หมู่ที่ ยี่สิบ ตำบลเมืองพาน อำเภอพาน จังหวัดเชียงราย สืบเนื่องจากมีการแจ้งเบาะแสจากฝ่ายปกครองอำเภอพาน และได้รับการร้องเรียนจากองค์การเอกชน ด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์ว่าสถานประกอบการร้าน ร้านสบายใจชายทุ่งคาราโอเกะ มีพฤติการกระทำผิดกฎหมายในเรื่องการตั้งสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต เปิดและจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนด และยินยอมให้แสวงหาประโยชน์ทางเพศในรูปแบบอื่น กับพนักงานของตนซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ในลักษณะให้มีการกอดจูบลูบคลำล้วงควักได้ โดยแบ่งผลประโยชน์ค่านั่งดริงก์กับทางร้าน อันเข้าข่ายเป็นความผิดฐานค้ามนุษย์ ทางชุดจับกุมมีการสืบสวนและตรวจสอบข้อมูลแล้วน่าเชื่อถือว่ามีการกระทำความผิดจริง จึงได้ทำการวางแผนและเข้าจับกุมโดยวิธีส่งสายลับเข้าทำการล่อซื้อการจำหน่ายสุราและเรียกเด็กซึ่งมีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีมาปรนนิบัติลูกค้าซึ่งเป็นเหยื่อเป้าหมาย ซึ่งสายลับได้ทำการกอดจูบลูบคลำเพื่อเป็นการพิสูจน์ความผิดต่อมาเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีและ ศูนย์นาฬิกาห้าสิบนาทีสายลับได้ทำการล่อซื้อสุราเมื่อรวบรวมหลักฐานจนเชื่อว่าครบองค์ประกอบความผิดแล้วทางชุดจับกุมได้ทำการเข้าช่วยเหลือเหยื่อที่คาดว่าเป็นผู้เสียหายสามคนซึ่งจากการตรวจสอบยังพบหญิงบริการสัญชาติลาวอีกจำนวนสองคนขณะนี้อยู่ระหว่างการทำบันทึกและประสานทีมสหวิชาชีพเพื่อทำการคัดแยกเหยื่อผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปด้านพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรเลขาธิการเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือสปยทกล่าวว่าการที่นายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัดอธิบดีกรมการปกครองหรือแม้แต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องออกตรวจจับผับเถื่อนหรือสถานบริการฝ่าฝืนกฎหมายแทนหน่วยตำรวจรับผิดชอบซึ่งมีอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นสถานีกองบังคับการกองบัญชาการหรือแม้แต่ตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองสะท้อนความวิปริตในระบบการปกครองและการรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศไทยเพราะในความเป็นจริงผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอไม่สามารถสั่งหรือควบคุมให้ตำรวจทำหน้าที่ตามกฎหมายได้ทำให้ต้องอดหลับอดนอนพาปลัดอำเภอและอาสาออกตรวจจับกันเองและก็ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้อย่างยั่งยืนแท้จริงเพราะฝ่ายปกครองไม่มีกำลังคนยานพาหนะและงบประมาณในการจัดเวรออกตรวจตาทุกวันกันเหมือนหน่วยตำรวจที่รัฐได้จัดงบประมาณเพื่อการนี้ไว้ให้ฝ่ายปกครองสามารถทำได้ชั่วครั้งชั่วคราวให้เป็นข่าวกันเท่านั้นซ้ำเมื่อฝ่ายปกครองจับกุมแล้วก็ต้องส่งให้ตำรวจสอบสวนอีกด้วยทำให้ผู้ประกอบธุรกิจผิดกฎหมายที่ส่งสวยให้ตำรวจผู้ใหญ่ไม่เกรงกลัวอะไรหน้าไหว้หลังหลอกรับปากรับคำกันไปวันๆเท่านั้นต่อปัญหานี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินชาญวีรกุลต้องรายงานปัญหาให้นายกรัฐมนตรีทราบและสั่งการไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าต่อไปถ้าฝ่ายปกครองจับสถานบันเทิงหรือบ่อนพนันผิดกฎหมายในพื้นที่ใดให้ถือว่าผู้กำกับการสถานีผู้บังคับการและผู้บัญชาการพื้นที่มีความบกพร่องในการทำงานให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำรองราชการผู้กำกับการและผู้บังคับการจังหวัดและผู้บังคับการพื้นที่ทุกกรณีนอกจากนั้นก็ต้องแก้ไขเพิ่มเติมกฎกระทรวงมหาดไทยให้ฝ่ายปกครองมีอำนาจสอบสวนความผิดกฎหมายสำคัญเกี่ยวกับการป้องกันอาชญากรรมที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงมหาดไทยส่งให้อัยการสั่งฟ้องคดีต่อศาลด้วยคือพระราชบัญญัติการพนันพระราชบัญญัติสถานบริการและพระราชบัญญัติอาวุธปืนเป็นการกระทำให้ฝ่ายปกครองมีอำนาจสอบสวนคู่ขนานไปกับหน่วยตำรวจซึ่งเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนอะไรอะไรไม่ได้ การสอบสวนคดีของตำรวจส่วนใหญ่จะไม่มีการสืบสาวไปหาตัวการแท้จริงผู้ประกอบธุรกิจผิดกฎหมายไม่เกรงกลัวอาญาปัจจุบันกันแล้วพันตำรวจเอกวิรุตม์กล่าวสืบจากข่าวรายงาน